สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ใหญ่เผามาแล้ว
ดีค่ะ
มากับความแซ่บความนัวความอร่อยคลิปนี้พาพี่น้องเฮาทำอะไรกิน
มื้อนี้ สิเปิดพิสดาร
ครั้งแรกในชีวิต
<laughs> ก็บ่แค่บ่ครั้งแรกในชีวิตดอกพี่น้องแต่ว่า
เออ อาหารชั้นสูง
บ่บ่บ่ใครได้เฮ็ดมันเป็นอาหารชั้นสูง
อืม อืม บักตาลติแกงยอดบักตาลติ
สูงอีหลี โอ้ยก็บ่ปานนั้นล่ะ
เนี่ยยังซั่นน่ะแกงยอดมะพร้าว
<laughs> บ่
เนี่ยยังซั่นน่ะ
<laughs>
ยังไข่มดแดง
บ่
เนี่ยยังเอียกอยู่นี่
น้ำมันอยู่น้ำต้นตะกบมันน่ะ
ยังต้นตะกบแกงยอดตะกบ
<laughs> บ่สิขวนก
ติว่ามันอ้อมหมากตะกบโอ้ที่ครัวนก
<laughs> พ่อใหญ่ไปได้นกมาว่าอยู่ต้นตะกบอยู่เฮียนพ่อแหลมว่าซั่น
เฮือนตาแหลมโอ้เฮือนตาแหลมเอาเพชรจะได้ค่อยได้เสียลำเอาติ
เสียละหมอทิ้งมันจังได๋บ่แล้วผิวปากของใดบ่ฮู้จัก แต่ว่าเราบ่ได้มา
โอ้เอาบักตะกบใส่มือแล้วก็ให้มันบินมาจับเอาติมันได้หลายบ่
<laughs> นั่นเลยเอ้าหลายตัวตัว
ใช่
หลายตัวอยู่
ให้พี่น้องเฮาเบิ่งดูด้วยกัน
นกขวด นกขวดว่าซั่นแล้วว่านี่เด้
นกขอดบ่นกนกแบมแม่นบ่
บ่บ่นก
อ
นกื
มขวดใส่น้ำอ้อเจาะขวดนกขอดใส่น้ำอ้อเจาะ
บ่นกแอม บ่แล้วบ่เจาะแล้ว
ต้มแกงอ่อม
อุ้ยเนาะ
ฮะ
เพียเห็นบ่ผักกัน
เฮ้ยอุปาทโอ
เพียเพีย
้ใส่หยังเนี่ย
มียอดบักพริก
น้ำบักพริก
มีผักชีลาว
ผักชีลาว
ผักอัน อันบักพริกแน่ล่ะหอมต้นพร้อม เพียผักกันจอ้งพร้อมเพีย้หลายคัก
โอ โอ เพิ่นว่าขัวนกต้องใส่ผักกันจอง
นั่นล่ะ
ผักชีลาว
อันแม่น
อืมแต่ที่สำคัญคันใส่แก้วหวองยอมสีจักหน่อยพี่น้อง
เนี่ยใส่แก้วบองยอมสีได้จังหน่อย
แม่นครับ
เฮ็ดคือคล้ายๆกวนนกว่าซั่น
โอ
สูตรนี้ได้ยินมานำอาจารย์ใต้ดอกว่า
้ อืมขัวนกขัวหนูต้องใส่แก้วบอง
อาจารย์ใต้ว่า
เพราะนั้นขัวปลาขัวปลาขัวปลาเอามายังนี่ตั้งรังอยู่นี่นี่หยัง
ทอดไข่น้องสาม
อืมโอ้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าอยู่เพิ่นตั้งฉายาให้ใหม่แล้ว
ว่าเลย
สามแม่ครัว
โอ้
<laughs> สามแม่ครัว
<laughs>
ขอบคุณฉายานี่ฉายานี่บ่ได้มาเพราะโชคช่วยเด้
โอ้
มึนเติบนะพี่น้อง <laughs> กับเขาเก่งค่อยได้
โอ้โอ้เดี๋ยวเพิ่นว่าอยู่น้องสามตั้งชื่อให้แล้วล่ะน้องสามสามแม่ครัวว่าซั่นมันมันบ่แม่นแม่ครัวสามเด้สามแม่ครัว
อ่างเนี่ย สามแม่ครัว โอ้สามแม่ครัวทั้งนั้นอันเดี๋ยวเบิ่งก่อนน้องสามเฮ็ดหยัง
ไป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 เบิ่งไปเบิ่ง
พี่น้องเฮา แทนแทนกำไฟทั้งพี่เอ้าเฮ็ดหยังลูก
ปิ้งปลาตั้งโก
ปิ้งปลานักเลงอูปาดโอ้โตโอ้
รสฮ้อน
เป็นปลาขี้โกหรือปลาคอพอแล้วมันสุกแล้วไหมไหมโอ้ปลาขี้โก
ปลาตะโกครับ
ปลาปีโอปิ้งปลาขี้โกโอ้นี่ครับพี่น้องสามแม่ครัว <laughs> แม่ครัวสาม
ตำปลาขี้โกะใส่บักม่วง
โอ้ ผู้ใดสิตำให้
พูด
เอาเฮ็ดบ่เป็นเด้อ
บ่ <laughs> กับข้าวลาวบ่เป็น
โอ้คือสิว่าเฮ็ดบ่เป็น โอ้กับข้าวลาวบ่เป็นโอ
เป็นแต่กับข้าวไทย
้ โอ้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 เอาสั่นแล้วได้ไม่ใช่พ่อเฮ็ดให้ไม่ใช่พ่อเราถนัดอยู่
บ่ยากจักเม็ด
แน่บ่อยากจะเม็ดอีกแล้ว
ไปเบิ่งคุ้มพุ่นดูบัดนี้
เออ หันมาทางกำไฟพี่ แผ่มแผ่มแผ่มตะเรนแทนแทน
ให้มันเห็น
อ่ะแผนกตกตำสวัสดีครับแผนกตกตำโอ้ยสาวเสือแดงกับหนุ่มเสือดำ
กรอบ
มักแง่แล้วครับ
โอ้แง่แผนกแง่ตำศาสตร์ โอ้
แม่น
เอาได้ได้ขายจักผืนไปไหม
ได้ขายอยู่
ได้ขายโอ้ได้ขายอยู่ อื
ตำบัดได้กับเบิดบัดนั้น
ม โอ้ตามมาได้ไว้บ้านนั่น
เพราะว่า ส่วนมากสิแจกครับ
โอ้สมัครนะไปทั้งแจก
แม่นครับ
แต่นับทั้งแจก
โอ้ย โอ้ทางตั้งแจกอ้าวบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังโอ้
พี่น้องเฮามาเยี่ยมมายามเฮาก็ให้ไป
โอ
แม่นครับ
้
มีเนี่ยตอนเพิ่นเนาะ
โอ้โอ้แต่ว่าได้ยินข่าวอยู่ได้ยินข่าวดีๆอยู่
อ่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี อาจสิมาเยี่ยมอีแม่ปีอีกอยู่
เออมาโลด
อีแม่ปีปลาแหลกแซ่บปลาแหลกนัว
แม่นครับ
อ่าเฮ็ด
กำลังตำศาสตร์พวก
กำลังตำศาสตร์นะครับพี่น้อง
มาเด้อฝากมาเด้อผู้ใดสิมา
ฝากมาเด้อ โอ้เปิดวงปิดวงมาได้อยู่ หลังเวที
เออ
นะครับพี่น้องหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮือนอีแม่ปี
ใกล้ๆกันกันแหละครับ
มา
เดี๋ยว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 ให้
กับอัน
ให้ให้ถามมาหนึ่งในจังหวัด ถามอีแม่ก่อนมีพี่น้อง เอฟ ซี เฮาถามว่างหันโศกหมานถึงอีพอ พี่น้องเฮาได้ถามว่าอีแม่ปี ได้ไป
รอใกล้ๆมือพุ่นละ
โอ้รอใกล้ๆมือซะก่อน
แม่น
โอ้แต่ว่าผมนั่นได้ในใจแล้ว
ที่
ได้ในใจแต่ว่ากะเลาะๆมือซะก่อน
มันสิ มันสิตรงกันบ่
โอ้มันสิตรงกันบ่เดี๋ยวได้ให้ให้อ่ายันตายกับ แม่ลำเภากับอีแม่ปีกับอีพ่อโต้งปรึกษากันก่อนว่ามันสิเป็นตัวเดียวกันบ่
อืม
อ่ากับน้องแปดห้าบ่นะครับแต่ว่าลูกสาวทั้งชัยภูมินั่นเห็นแล้ว
แต่
พี่สาวทั้งชัยทั้งทั้งอุบลแม่ยายตุ้ยก็ว่า เห็นแล้วแต่ว่าบ่ให้หมู่ผมซื้อหมู่เจ้าบ่มีดวงทางการการันว่าซั่น
อ่า เห็นแล้วว่าต้องซื้อ
<laughs> เอ้านี่ได้เจ้าของง่วงงามขายบ่พอห้าหมื่น
โอ้ยว่าท่านได้ขายแล้วผมจนฟ้า
โอ้บ่ทันได้ขายว่าแต่อีพ่อบ่ทันได้ขาย
เอาน้องเสียเดียว
อืมเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเหือฟดเหือไฟดังไฟให้น้องแปดสามอยู่โอ้ยแปดห้ามันแปดสาม
ก็ พี่น้อง
เปลี่ยนชื่อเลย
โอ้บ่จะเปลี่ยนชื่อพี่น้องเฮาก็ถามคือกันเด้ว่า สองหมื่นซับสไครต์ของแม่ใหญ่เภาสิได้หยังฉลอง
อ๋อ
หาอยู่พี่น้องหาอยู่หาอยู่แต่ว่าสิมีข่าวดีในเร็ววันนี่ล่ะมื้อนี้ก็หาอยู่เบิดมื้อ กับอีกเครื่องมื้อแต่ว่ายังบ่ทันได้ได้ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง หากับอีพ่อกับอีแม่นี่ล่ะ
กำลังหาอยู่
กำลังหาอยู่พี่น้องแต่ว่าจักสิได้แนวใด ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเป็นขวัญและกำลังใจ ทุกข์ก็สร้างมันมีก็สร้างมัน
แม่ก็สิหาของขวัญให้วันเกิด
โอ
พ่อใหญ่โต่ง้อยู่
อีอีพ่อเกิดวันที่สิบเจ็ดแม่นบ่
สิบสี่
โอ้สิบสี่ สิบสี่มกราวันวาเลนไทน์ห่วยบ่แม่นตัวนี้แม่
บ่แม่นบ่แม่นครับผม
โอ้คนละ
พฤษภ
คนละคน
คนละเดือน
า
ละคนละเดือนคนละเดือน
คนละเดือนคนละเดือนนะโอ้เอ๊ะได้หยังเนาะให้อีพ่อนี่เนาะ
ละ จังหวะนี่
อืม
ฮอดมือใกล้สิฮอดมือพุ่นละ
อีพ่อเราไป ทำงานเลี้ยงลูกรับเหมางานก่อสร้างทุกสิ่งทุกอย่างผมบ่อยากได้ผมสิให้
อ่า เล่า อ่า
ให้ค้อนตีตะปู
นี่ว่าตัว
โน มองว่าได้เศร้าเมียตัวนี้
<laughs> ผมบ่ได้เศร้ามือ
<laughs>
ซื้อเปบ่ให้ค่อยจะได้พักผ่อน
โอ้
โอ
ย
้
ว่าสิซื้อหมอนดอก
นอน
โอ้ซื้อหมอนโอ้ซื้อหมอนกับซื้อเปค่อยจะได้
กันให้
ว่าได้ซื้อย่างหมอน
พักผ่อน ฮะ
เต็มอยู่
โอ้หมอนเต็มอยู่อ่ะท่านซื้อ
อยู่ตู้เฮียนก็เต็มอยู่
โอ้ซื้อเปกับค้อนตีตะปูโอ้ฮะว่าว่าว่าสิมีแนวหาให้เราเฮ็ดเมื่อยกว่านี้อยู่
โอ้ย
อ่ามีแนวเมื่อยอยู่
อย่าบอกว่าเอามาจกด้า
โอ้โหย
มาจกมาจอบแม่งไม่ได้เศร้าเด้
อ่ะ อีก อีกอีกจักมือสองมือก่อน
อืม
อีกจักมือสองมือพอดีพร้อมกับฉลองเลยพร้อมกับฉลองให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำกันว่าแม่ยายพ่อกับแม่ยายตายสิได้หยังนะครับพี่น้อง
อืม แม่นยายปีสิได้หยังให้เด้
แม่ยายปีสิได้หยังนะครับพี่น้องเอามาเบิ่งนำกันแต่ว่า
เฮ็ดงานมาโดนแล้วสิหาของขวัญให้อยู่
คิ งานมาโดนแล้วโอ้หาของขวัญของขวัญกำไรชีวิตอ่า
กำลังใจ
เอากำลังใจเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปหาอยู่หาอยู่พี่น้องตอนแต่ว่ามันยังบ่ทันได้ได้สิมาฉลองให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้แสดงความยินดีกับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี เฮาเป็นเอฟ
อืม
ซี ประจำได้ไหมที่ว่าเพิ่นเบิ่งช่องอันลำเภาตะลุวันพาเพิ่น
จ้า แม่น
เพิ่นถามมาว่างัวอันงัวอีพ่อนี่ขายบ่ก็ได้
บ่ทันบ่ทันได้ขายว่าซั่น
เออบ่ขายดอกอ่าเป็นงัว
กำลังเรากำลังเห่ออยู่
โอ้แล้วกำลังเหอะบ่นอนฮอดในเฮือนพี่น้อง
นอนทั้งนอก
นี่นะครับพี่น้องหมองนอนนี่นอนลาดทางเลย
เดินนี่ล่ะ
เอามาข้างไว้ครับครับคนว้าว
นอน
นอนเดินนี่เลย
นอนเดินเลยเออจักว่าผู้ใดผู้ใดเหืองัวครับพี่น้องเหืองัวนะครับยามมื้อเช้าก็บ่ได้อยู่ได้เช้าไปหาหญ้ามาให้นะครับเอ้าขอบคุณพี่น้องเฮานะครับที่ฮักแพงแบ่งปัน
อ่า จ้า
ครอบครัวสุขสันต์นะครับ
แม่น
เบิ่งคนน้อยคนใหญ่คนไกลคนกาผู้เฒ่าผู้โท
มีครบเลยอยู่นี่
มีครบเบิดครับพี่น้องคนสูงคนต่ำคนดำคนขาวคนผู้ให้คนผู้ดี
มีหมด
อยู่ร่วมกันนะครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้แม่ยายพ่อเฮ็ดกับข้าวสู่กินอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งกำทางฝ่ายพุ่นก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินกัน
เบิ่ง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 พอเจ้าแวบแวบหน้าแวบหลัง
อ๋อสุกไปใกล้สุกไป
นี่ออกกัน
ยังแม่
นี่นี่พอไง
โอ้กาขาวตัวนี้ป๊าดตัวพี่น้องกาขาว
กาขาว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 ซื้อมาแต่ไทยวัสดุดิ
อืม โอ้ที่แรกว่าสิใส่ชงกาแฟเอง
เออเอาไว้ให้พ่อใหญ่ชงกาแฟ
ไอ้เรื่องให้อีพ่อใส่พอเจ้าของก็ได้ไปซื้อเอาใหม่อีพ่อนำมากินกาแฟคือกัน
กาขาวกาขาวกาขาว
โอ้กาขาวเขามีแต่กาดำโอ้
นี่เราละเอาอัน
เอายังไง
มันอันแม่ลำพองเฮ็ดแล้วแล้วนี่อัน
อื
เอาน้ำใส่แล้ว
มขวอเจาะขวนุขอดเทน้ำอเจาะ
หัวออเจาะใส่น้ำออเจาะ
เมนูสุดเด็ดเอาเมนูสุดเด็ดครับพี่น้องเอาคือว่าสิตำปลากี่โกให้ลูกสาว
นี่เด้กำลังนี่กำลังนี่กำลัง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 
โอ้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 สามเฮ็ดบ่เป็น
ใส่น้องสามจ้ะนี่
อืมเอาครอบครัวสุขสันต์อีก
น้องสามเฮ็ดอัน อาหารลาวบ่ได้ว่าซั่น
โอ้เฮ็ดบ่ได้
แม่ลำพองเฮ็ดเป็นอยู่คันอาหารจังซี่แต่ว่าคันอาหารไทยเฮ็ดบ่เป็นจักอย่าง
เอ่อ อืม
ปวดขาไปนั่งตำ
ยืนสางซะอยู่หั่นล่ะแม่
เอามาใส่นี่ซะเนาะ
เนาะเออแล้วแต่ถนัดโอ้ตำปลาขี้โก้ครับพี่น้องตำปลาขี้โก้ครับ
แต่ปฏิโกสิตำใส่บักม่วงเด้
โอ
สิตำใส่บักม่วง
้แนวแซ่บตัวนี้
สิตำใส่บักม่วงให้มันเป็นรสชาติอำลำจังนะ
เว้ากัน เว้ากันจะบุญบาปเนาะ
ว่างใด
คือคันตำปลาใส่บักม่วงสิคันเป็นทางอุบลเนาะเอิ้นปลาแตบทางอื่นเอิ้นปลาบักแตบ
เออทั้งพี่บักปลาบักแปบ
ไอ้ว่าแบบตำแล้วใส่น้ำปลาแดกสิเอาเจาะกินกับดอกกระเจียว
อืม อืม เด้
สุดยอดเลยนะครับพี่น้อง
โอ้มื้อนั้นไปป้ากระเจียวลืมเก็บดอกกระเจียวมาเนาะ
โอ้ยมันกินบ่ได้มันคิว
ตีคนละอันเตีย
คนละอันคนละอันนะครับพี่น้อง อืมนี่นี่คืออาหารลาว
สิบอกกันนึง
ๆว่า
บอกพาพี่น้องว่าเบิ่งเห็ดแน่เดี๋ยวนี้ใหญ่คักแล้ว
ไส ยายกาหน้าบ้านแล้ว
แม่นใหญ่ใหญ่คักแล้วไปเบิ่ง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 เห็ดใหญ่กาหน้าบานพี่น้องเขาบอกขอเลขน้ำเพิ่นอยู่
อื ม อ๋อ โอ้โอ้เพิ่นว่าเพิ่นว่า
พี่น้องว่าคันเกิดเฮียนหลังใด โชคว่าซั่น
โอ
โชค้
เฮ็ดนี่นะ
อีพ่อ อีพ่ออีแม่กำลังโชค
โอ้
เห็ดไข่เห็ด <laughs> บ่ว่าเห็ดตีนแหดดอกพี่น้องเห็ดไข่เห็ด
โอ้ โอ้เฮ็ดไข่เฮ็ดโอ้ไปเบิ่งกันพี่น้องเอามาทางกำไฟพี่ เอาทางนี้พอเดี๋ยวโอ้ต้นต้นเธอเอาลบลบลบไปสามแม่ครัว ไป <laughs> บานนี้พี่น้องเอ้ย ปาดตัวดอกจัมโบ้เลย สามดอกนี่จะบ่แกงในหม้อนึงบ่อุ้ย สี่ดอกว่าซั่นนี่แม่ว่าสี่ดอกโอ้บ่แกงในหม้อนึงบ่หรือนี่
บ่เว้าดอกว่า
เป็นไง
เจ็ดสี่
ฮะ
บ่เว้าดอกว่าเจ็ดสี่
นี่บ่บอกว่าไม่ใช่ว่าบ่บอกว่าเจ็ดสี่ เออเอาคันมันบ่คักปานนั้นก็เอาเจ็ดเจ็ดสี่ซะ
ว่าแม่งเด้
โอ้คันบ่
เฮ็ดก็เป็นเจ็ดซะดอกว่าแม่ลำเภาต่อตอนตียังไงเฮ็ดไม่สี่ดอก
โอ้ โอ
เจ็ดสี่
้
เจ็ดสี่ที่เจ็ด
โอ้เจ็ดสี่สี่เจ็ด แล้วก็อยู่น้องอันห้าแปด
อืม
กะเอาเอาเฉลยพี่น้องเอาซะ
เอากัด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 ไว้ในใจซื่อๆ
อันนี้เป็นเลข เออ อันนี้อยู่อยู่ในใจอาจารย์ใต้ว่ากับแม่ลำพ่อ
เพราะเพราะว่าเพราะว่าเด็กแม่ลำเภามันเวียนออกอยู่ในรถคันใหญ่ล่ะ
เออ
งวดก่อนหกสี่บ่
ฮะ
งวดนี้แปดสามงวดต่อไปเจ็ดสี่
แปดสาม เหลือเจ็ดสี่อ่า
แม่ลำเภา
มาทีนี้ไปเห็นอยู่สวงน้อง ห้าแปด
เออ
เจ็ดเจ็ดสี่
เอาโชคไผมันมันพี่น้อง
เอาโชคใส่หมานมันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ
โชคไผมันมันเว้าน่วงหัวมวน
อยู่ อยู่ในการพิจารณานะครับ
แม่นดูพิจารณาซื่อๆครับ
พิจารณา พิจารณญาณในการรับฟังและรับชม
แม่นผู้ลางคนก็สิว่า หมู่เจ้าตัวข่อยบ่แม่นพี่น้องเว้าสู่กันฟังฮักแพงแบ่งปันกันพี่น้อง
เออ เออลองเลาะ อ่าหาแม่แบ่งปันกันอ่ะอ่ะจอบจอบเบิ้งจอบเบิ้งซ่อมเบิ้งนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือ ขวนก
กวนนกตำไปจิโกใส่บักม่วง
กับตำปลาขี้โกะ อ่าเดี๋ยวมากินของกันครับพี่น้องครับ
ค่ะ
คลิปนี้นะครับ
พอมันหลายอย่าง
อ่ามื้ออื่นเช้าค่อยแกงก็ได้
จ้าบักไข่หำนะ
เออมื้ออื่นเช้าแกงบักไข่หำใส่น้ำกันโอ้บักไข่ผำ
จ้า จ้า ให้บ่
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าถ่ายกินของน้ำกันครับ มาทางกำไฟเอ้าแล้วแล้วครับบานนี้โอ้โห สุดยอดมากเลยหัวนกเอ้ามันยังนึกคือไอ้บานนี้ ฮะ
ก็จะ
มันคือเออมีแต่ไอ้กับไอ้ใช่
ฮ้อน
โอ้ฮันไปไปเอาอันสามยังทอดไข่อยู่ติ
ข้าวสาก
โอ้ข้าวสากเอาข้าวกับข้าวไป <laughs> อ่ะ
โอ้ยว่าสิมีคำตอบดีกว่านี้
บ่าบ่าบ่าข้าวกับข้าวไปท่านบ่มีแนวน่ะมันมันสุดซ้ำนั่นล่ะแม่
อืม
เออไป
ว่าสิมีคำตอบหลายกว่านี้พี่น้อง
ว่าว่าไอ้ข้าวกับข้าวไป
เขาเจ้าใส่ดีดีคำนี้
เออ
ข้าวสากเงิน
เออไปพี่น้องครับกินข้าวนำกันนะครับคลิปนี้พาพี่น้องเขากินข้าว
ตำใส่บกม่วงแต่ว่าตอนนี้บกม่วงมันเถียโอนใส่อุบดแม่แล้วพ่อสิคั้นน้ำปลาไปกินกัน
เอาไปไปเดินไปทางฝั่งพุ่นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปเดินก่อนเดินก่อน
อ่าลุยต่อเลยบาดนี้พี่น้องบาดนี้
มืดมืดได้จังน้อยว่าไปยังดอกน้อยเห็นหุ้งปะ
เออบ่เป็นหยังไอ้นู่นเห็นเห็นเห็นเอา
กระเป๋าเลย
โอ้ยแน่นอนขนาดเป็นเป็นไงพ่อ
ขวานก
เริ่ม
อืมแซ่บแซ่บ
ขวานกทอดไข่
ทอดนกทอดไข่
ตำปลาจิโกะ
ตำปลาขี้โกะ
แก้วบอง
แจ่วบอง
แจ่วบอง
นี่มันม่วง
ยำมะม่วง
อืมบักม่วงส่งน้ำปลาอ่ะกินมาพี่น้องเขากินข้าวนำกันคลิปนี้นะครับพี่น้อง
อันนี้
ยังแม่
มังกร
โอ้มังกรโอ้เหรียญหอดของเมืองจีนบาทนี้เอ้า
ของเมี่ยงจีน
เอามาหอดเมืองไทยเมืองลางกันมา
โอ้หางานหันนะ
นำนำกัน เฮ้ยพันดิ
อืม
เบาไว้เบาไว้
มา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 พี่น้องมากินข้าวกัน
อ่ะ คำบอกคำจาอันใดที่ว่าบ่สุภาพบ่ม่วนหูพี่น้องเฮากราบขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องเอ้าคลิปนี้พาพี่น้องเฮากินข้าวสุดท้ายปลายมือ พี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้ขู่สู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ